กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบผมสมปั้นคนเดิม อย่างแรกก็ต้องปล่อย F22 ออกไปก่อนนะครับ ใครๆก็เคยบอกว่าการเล่นเนี่ยต้องออกไป spot ให้เพื่อนก่อนครับ ผมก็กลัวเขาด่าอยู่เหมือนกัน เพราะเมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อยรู้ว่าต้อง spot ไปก่อน นี่นะครับ ตัดฮอมิสซูรี่ไปก่อน ร่วงไปลำหนึ่งแล้ว โอ้ย เหลือลำเดียวแล้ว นี่กลับไปก่อน นี่ครับ ปล่อย S35 ลูกรักไป ผมจะเล่นงานมิสซูรี่ก่อนนะครับ เพราะว่าปืนใหญ่เขาแรงมาก อันตราย จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะยิงโคโค่บอทแล้วนะครับ มันที่ผมรู้สึกว่ามันเสียเวลา นี่ครับ ทิ้งระเบิด เปิง แตก โอ้โห นี่ครับ ช่วงล่างนี้เขาเทมา แล้วก็จัด missile ชุดใหญ่ไฟกระพริบโดน flare เรียบร้อย ทิ้งระเบิด เปิง ผมก็ไม่ใช่คนที่เล่นเก่งอะไรมากครับ มาดู damage ตานี้เลยว่าเพิ่ง 190,000 เกือบ 200,000 ซึ่งน้อยมากนะครับ เล่นในโหมดออนไลน์นี่เขาก็เก่งกันทั้งนั้นนะ เพื่อนร่วมทีมผมก็เก่งนะครับ ต่อไปผมจะจัดการเรือดำน้ำเป็นอันดับต่อไปนะครับ นี่ครับ ยูริ จัด missile ไปชุดหนึ่ง โอ้โห เรือประจัญบานทีมเรานี่เก่งมากนะ โอ้โห เขาดำน้ำแล้ว โอเค ปล่อยไว้เท่าที่จะปล่อยได้ โอ้โห <laughs> แสงจ้าซะเหลือเกิน ต่อไปก็ต้องเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วนะครับ Enterprise จัดมาครับ โดน flare นี่ครับ ได้ missile ลูกเล็กๆไป โอเค จัดรัวปืนกลเข้าไปครับ แล้วก็ทิ้งระเบิด ไม่ยากนะครับ แต่สิ่งที่ผมกลัวเรือบรรทุกเครื่องบินก็คือผมก็ปรับกราฟิกไว้สูงนะครับ คือผมต้องการดูภาพสวยๆ แล้วก็นี่นะครับ ปัญหาก็คือแสงมันจะจ้าแบบนี้ ผมก็ยังงงว่าทำไมบอทผมต้องเอานิวเคลียร์ไปทิ้งเลย โอเค เหลือไทย003ไป โอ้โห F35 ของเราจะพังแล้วนะครับ เอากลับไปซ่อมด่วน ว่าเป็นเครื่องบินทำ damage หลักเลยนะครับ โอเค ตานี้ easy และนี่ก็ตาที่2เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ใน map หินที่ยังไม่เคยค้นพบอะไรสักอย่างนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับ เราเป็น CV ที่ดีต้องไป support ให้เพื่อนก่อน โอเค เจอเครื่องบินขับไล่ข้างหน้าลำนึงครับ แล้วก็ใช้ F35 ต่อ โอ้โห นี่คือแบบผมเบื่อการที่บอทชอบทิ้งนิวเคลียร์เองนะครับ เพราะว่ามันเติมเครื่องบินมันก็อืดนะครับ แล้วก็ต่อไปไทย058ตัวนี้น่าจะเป็นบอทนะครับ นี่ครับ รัวเข้าไปแล้วก็นี่ครับ ทิ้งระเบิด โดนครับ ควรทำอะไรต่อดีเนี่ย โอ้โห ท้ายเกมแล้วเพิ่ง damage 150,000ตานี้โคตรกระหลงโป้ง ไม่ไหวแล้วครับ ตานี้ก็ชนะเหมือนเดิมครับ แต่เล่นมา2ตาแล้วผมก็ยังไม่ได้คิว เพราะว่าบางบอทบางตัวก็ชอบลาดนะครับ โอเคผมขับโง่เอง <laughs> โอเค ตัดมาอีกทีก็มาโผล่หมู่เกาะไอแลนด์เลย โอเคครับ ก็ปล่อยเครื่องบินไปให้หมด F22 กดผิด โอเค ด้านหน้ามีเรือศัตรู ก็เรือศัตรูเช่นเคย โคตรเยอะ เรือเครื่องบินหนึ่ง แล้วก็ยามาโตะอีกลำหนึ่ง เดี๋ยวเราจะจัดการแอริลากอสคอฟก่อน บอทตัวนี้นี่อันตรายนะครับ ถึงจะเป็นบอทแต่มันมีเซอร์คอน นี่ครับ ยัดระเบิดไปไม่โดนหรอก เช่นเคยไม่โดน เดี๋ยวเราจะทำการทิ้งระเบิดกันนะครับ โอเค บุมไม่ได้ เดี๋ยวลองอีกที ลองอีกที โอเค กอดคอ การเล่นทิ้งระเบิดโคตรยากนะครับ บอกเลย
I have a visual. The target is hit.
สวย โอ้โห ผมสามตาแล้วบอทจะต้องทิ้งนิวเคลียร์เอง คือเรื่องที่ผมควรจะรู้ไว้เลยก็คือ ผมจะไม่ปล่อย bomber ไว้คนเดียวนะครับ
Detected. Headed our way. Bearing
โอเค ระเบิดพวกนี้มันโหลดนานนะครับ รอให้แน่ใจก่อน ค่อยทิ้งนะครับ เพราะผมก็ยังไม่ชำนาญมาก นี่ครับ โห จุก 600,000 เฮ้ย 60,000 600,000 บ้าอะไร โอ้โห ถ้า 600,000 นี่โคตรขี้โกง ปล่อย F-35 ไปนะครับ ตอนนี้เหลือยามาโตะกับนาคิมอฟ นาคิมอฟนี่ผมว่ามันเป็นเรือที่ไม่ค่อยจะโหดเลยสำหรับผมนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้โดดเด่นเรื่อง missile อะไรมาก แล้วก็ไม่มีตอร์ปิโดนะ ถ้ามันเพิ่มตอร์ปิโดมาสักลูกหนึ่งก็ผมว่าผมก็น่าจะกลับไปเล่นนะ โอเค เพื่อนเราจัดการไปได้แล้ว ต่อไปก็ IJN ยามาโตะ นี่ครับ จัด missile ชุดใหญ่ไป ถ้าใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณครับ